บรรยากาศตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็ปล่อย ลูกห่าน มาตัดหญ้าให้อยู่สวนครับ ตัดหญ้า สวนบักพริกแปลงบักพริกครับครับแปลงมะเขือเทศมะเขือเทศก็หน้าแล้งก็บ่ค่อยสวยปานใดครับ ตอนนี้ก็ให้ห่านมาตัดหญ้าให้ หญ้ามันขึ้นหลายก็ ใช้ประโยชน์ครับให้ห่านมา ตัดหญ้าให้เพื่อเขากินหญ้าเสร็จเพื่อเขาขี้เขายังใช้ เป็นปุ๋ยครับนี่ครับห่าน ครับ มาตัดหญ้าให้ตอนเช้าๆตัดหญ้าสวนพริก ข้างบ้านครับพูด หลายตัวครับอันนี้กำลังตัดหญ้าสวนพริกอยู่นี่ครับอันนี้ก็กำลังเอาหญ้า ออกจากต้นมะเขือเทศอยู่ครับตัวนี้ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ ครับกินหญ้าตัดหญ้าออก จาก สวน พริกยามเช้าๆนี่ครับ ตัดไปเรื่อยๆบ่มีโอกาสได้ขึ้นแล้วครับ หญ้า สวนพริก สวนมะเขือเทศหน้าแล้งบ่ค่อยสวยครับมะเขือเทศกับบักพริกได้ ยามเช้า ไปตัดทุกมื้อครับ ครับตัดหญ้า สวนพริก บรรยากาศตอนเช้าๆ มะเขือเทศบ่ค่อยสวยปานใดครับมันมันแล้ง พริกก็ บ่ค่อยงามปานใด แล้งครับ เดี๋ยวให้ ห่านตัดหญ้าให้สักสักหน่อยครับห่านตัดหญ้าสวนพริก บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ห่านตัดให้ครับ นี่ตัดยามมื้อเช้า ห่านตัดหญ้าสวนพริก ฝั่งทางนี้ก็ ตัด จากสวนมะเขือเทศ เช้า ขมักเขม้นทำงานครับ ตัดหญ้า เอาตัดหญ้าออก จากสวนพริก ปล่อยลูกจ้าง มาตัดหญ้าตอนเช้าๆ ครับ ในสวน บ่มีโอกาสได้เกิดหรอกครับหญ้าโดยเฉพาะ หญ้าแห้วหมูครับหญ้าแห้วหมูนี่โอ้ ห่านมักคักครับหญ้าแห้วหมู บรรยากาศตอนเช้าๆครับเพิ่นไปตัด ตอพริกก่อนนี่ครับเห็น ตัดออกเบิดเลยหญ้าแห้วหมู สวนพริก ตัดออก ตัดออกเบิด บรรยากาศตอนเช้าๆ เอาเอาตัดออกดีๆหญ้า ตัดออกให้มันหมด หญ้า ตัดหญ้าออกดีๆครับเพิ่นก็ตัดออกแล้ว สวนพริกยามเช้าๆตัดแต่หญ้าเด้อพริกจะตัดออกเด้อ ปล่อยลูกน้องมา ตัดหญ้าตอนเช้า ตัดหญ้าสวนพริก